แต่นุ่มมาก้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของวิงงครับที่มีนนนนโอกาสได้ร่วมอย่างเป็นบริบทการที่มีคุณภาพแบบนี้ครับว่าอยากจะอยากจะกเชิญชวนทุกคนให้ลองมาดูชใช้ดูคือจริงๆเราใช้โค้กเอแล้วด้วยนะใช่ครับคือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ชอบดื่มน,น,น้ำมากแล้วก็ดื่มน้ำเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเครื่องนมก็สะดวยดีทุกคนจริงตัวไมค์ไอซ์นี่คือแบบบดน้ำแข็งด้ยแล้วก็ตอบโจทย์นะครับเรียกว,ว่า ใช้ใช้งานง่ายด้วยแล้วก็ฟังก์ชันครบนะครับคือมีทั้งน้ําอุณหภูมิห้องน้ําเย็นน้ําร้อนคือทําได้ทุกเมนูเลยทั้งน้ำแข็งก็คือจริงๆผมมองว่าแอบแอบคิดว่าจะเอาไปไว้ที่ร้านด้วยเพราะลยจริงๆตอบโจทย์มากจริงอันไหนที่วินชอบที่สุดฟังก์ชันไหนบผมว่ากดน้ำแขง็งกดน้ำแข็งน่าเป็นอะไรที่ใหม่มาสกสำหรับเครื่องกรองน้ำเนื่องเพราะเครื่องกรองน้ำปกติคือมนันมักจะมีฟ like ังก์ชันมากกว่าแล้วแต่ว่าอันนี้คือแบบมีน้ำแข็งัวมกับอ,อะไรที่แบบครบแล้วก็ ฟังชั่นนี้ยังไม่เป็นฝากเลยครับในน้ำได้เลยครับก็ฝากด้วยนะครับ Pro Wave m i d s i z นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับที่มีคุณภาพมากๆนะครับแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็มีหลายฟังก์ชันเพลเลยครับคือเพลงใหม่ไม่ทานได้บอกเจอไม่ได้ทันได้บอกเธอครับก็ก็ฝากฝากเพลงใหม่ของมินด้วยนะครับผมก็ฟีดแบกค่อนข้างดีนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่ช่วยกัน ช่วยกันฟังนะครับแล้วก็มี MV ด้วยในทางยูทูบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังไม่ได้ดูนี่ก็สามารถเข้าไปรับชมกันไดแล้วฟังด้วยวันนี้มันดูเศร้าอ่ะพี่วินใช่เพราะว่าเพราะต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมแค่จะไม่เคยทำเพลงเศร้าไม่เืคยทำเพลงนะครับแพี่มีเพลงมีจังหวะที่มันหนักไปนะแต่ว่านี่เป็นเพลงแรกเลยที่เราคิดว่าเออเราอยากลองเปลี่ยนมูดด้วยแล้วก็อยากลองทำเพลงที่เศร้าแบบเศร้าจริงเราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนแับความเศร้าใดๆเราก็พยายาม หาข้อมูลคือตอนแรกเราก็ได้คอนเซ็ปต์ของเราอย่าเพ้าทีนี้เราก็เลยมาหาเรื่องราวจากคนรอบตัวหรือของตัวเราเองกนการประกอบเพลงออกมาแล้วก็มาถ่ายคอนเซ็ปต์าประทัเป็นข้าครักแรกเนาะมันยากไหมคะั้องแบบใส่อารมณ์หรือว่าผมว่าก็เป็นความท้าทายรูปแบบหมรูปแบบนึ่งเพราะว่ามันอย่างที่บอกก็คือมันต้องมีการสื่อสารอารมณ์ที่ทค่อนข้างชัดแล้วก็รวมไปถึงตัว MV ด้วยที่เราทําให้ภาพยิ่งชัดขึ้นไปอีกว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไร ใช่ครับดีใจมากครับ,ค,ค,รบคือคือผมเป็นแฟนลับพี่ทอ,อยมานานแล้วครับตั้งแต่ก่อนผมเข้าวงการอกีกพอมีโอกาสได้มนาะร่วมทำงานอย่างก็รู้สึกแบบเป็นสั่์แบบตัวเองด้วยแล้ว,ลวผลงานออกมานี่คือบอกว่าดีมา,มากๆชอบมา,มากๆครับเป็นสไตล์เขามากจริงๆเป็นแบบภาพที่เราคิดไว้เลยว่าแบบอยากได้เพลงประมาณนี้แนวอิมรี่แบบตอนแรกที่รอแบบรู้ว่าจะได้ร่วมงานกับพี่ทอยเป็นยังไงครับตอนนั้นดีใจครับดีใจคือตอนแรก เขาก็วางคอนเซ็ปต์กันแล้วทีนี้ก็มีการปรึกษาหารือกันว่าจะอยากแอ้เคาเป็นโปรดิวเซอร์ดีนะครับเราก็รีบเสนอรีพอยต์ว่าเราอยากร่วมงานกับงานอันนี้คือเราเสนอเองเลยใช่ใช่ครับเราเสนอเองเลยเพราะว่าเราฝันว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสเราก็พุ่งแบบเอออยากให้รีพอยต์เขาแบบเป็นโปรดิวเซอร์ถือว่าเป็นการสานฝันการเป็นติ่งของเราเลยใช่ของเราเองเลยเรียกว่าติ่งของตี่ยได้เลยครับพอหอยออกมายอดวิวก็พุ่งแบบพุ่งฟรีสเลยครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนด้วยครับคือทุกคนแบบตั้งแต่วันที่ต่อยนี่คือทุกคนแบบเห็นนั่งเปิดไม่รู้กี่จอคือแบบเต็มที่กันมากๆเลยแล้วก็แบบจนติดเป็นร่วงแบบหนึ่งเลยครับก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนทุกคนครับแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองเลยครับขอคุณคือคาดหวังไหมว่ามันจะมบคนฟังมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็ก็จริงๆก็คืออยากให้คนฟังเยอะๆมากกว่านั่นแหละคือเรารู้สึกว่าเราตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากตั้งใจกับเพลงนี้มากแล้วก็อยากให อารมณ์ของเพลงนี้ความหมายของเพลงนี้ถ้าเกิดว่ามันไปทัดใจกับคนหรือไปเข้าใจเป็นเพื่อนของคนที่รู้สึกความรู้สึกแบบนั้นเราก็รู้สึกเแม้อครับเพลงใหม่ด้งบินงบินเมทาวินทำงานหนักแล้วนะครับเพราะว่าต้อง,ต,องต้องให้ติดเรนโลกอีกรอบัึงเพลงใหม่เพลงใหม่ที่หมาย<ม>ถึงว่าเพลงถัดไปใช่ไหมครับก,ก็ก็ฝากด้วยครับผมช่วยกันทับฝากครับากงานนทับตาลิกตาลิกครับเออครับผมก็ ในพาทของผมเนี่ยจริงๆพาร์าผมจะเป็นพาทโชว์นะผมก็อยากทุกคนรอติดตามว่ามันจะออกเป็นรูปแบบไหนครับตอนนี้ก็มีการรึกษาหารื่แล้วว่าแบบมันจะเป็นรูปแบบไหนเป็นแบบไหนบ้างอะไรครับก็เดี๋ยวรอติดตามตรนนี้ใกล้เริ่มแทนอะไรบ้างย่งครับก็เดี๋ยวจะมีรีบซ้อมกันเร็วๆเนี่ยครับเพราะว่าจริงคิวค่อนข้างแน่นด้วยก็พยายามหาล็อกคิวเลยก็วันซ้อมสำหรับโปรเจกต์นี้แต่ยังไม่ได้เริ่มซ้อมอะไรเลยตอนนี้คือคอนเซปต์มาแล้วครับแต่ว่าเราก็พยายามเร่งดูทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดครับ ก็ว่าชว์เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไปทำเป็นแบบโอง้าอย่างเงี้ยรอติดตามนะพอเรามันจะมีคอนเซ็ปต์อะไรเป็นพิเศษไหมคะก็อาจจะลอยตัวมาจากเฮลิคอปเตอร์เอะหรอย่เงี้ยลอติดตามอยากให้รอติดตามครับช่วงนี้เราดูแบบว่าบินดูแบบทำอะไรหลากหลายขึ้นไม่มีอะไรที่แบบบินอยากลองทำของปุบ้างเอ่อจริงๆก็มีอีกหลายอีกแบบอีกหลายธุรกิจนะครับที่รู้สึกว่าเราอยากจะเข้าไปลองทำเข้าไปศึกษาเบิมนไปแต่ว่าณตอนนี้ก็ เยตารางงานเราค่อนข้างแน่นเราก็เคยรู้สึกว่าเราโฟกัสงานให้ดีที่สุดตลอดแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็หเอาใจใส่ทุก้นอย่างตารางงานตอนนี้ยาวไปถึงปีไหนครับปีไหนครับปีหน้าแหละครับผมก็ยังก็ยังพอช่วงนี้ก็ยังโอเคนะครับผมว่าดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือผมบินเยอะมากแทบไม่มีเวลามาบพักก่อนเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้บินเยอะขนาดนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังพอมีเวลาที่แบบได้ได้อยู่ด้วยฤดูที่นี้เราอยู่ไทยเนาะใช่ช่วงนี้ โอเคครับ เรื่องมันยาวคือตอนนี้เมื่อกี้พูดอยู่ว่าทำไมมันเป็นแบบไม่ได้แบบไม่ได้บอกพูดไ,ไดกก้ไหมมันเป็นไม่ได้ทันได้บอกพูดเนาะใช่คือ,ค,อคือมันมีทั้งไม่ทันได้บอกพูดได้ทันได้บอกเธอเพราะว่าคนที่อยู่ของเลอรเนี่ยคือแบบเอาะไม่ไม่ทัน,นหรอ

เอไดีๆครับผกขอต้นไม้ครับต้นไม้ก็มีเลยครับ